วันนี้มาถ่าย MV เพลง Reload นะครับผม เลซิจีพามาดูเบื้องหลัง บอกเลยว่าโคตรลงทุน เอามา เดี๋ยวพาขึ้นไปดูไอ้พอข้างบน
เหมือนกูเหมือนเหมือนกูจบแล้ว
ทำท่าเหมือนเดิม
คือคือพวกนี้ต้องคิดว่ามึงยิงตัวใหญ่แล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันยังมีตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยไฟไม่ถึงว่ะใครก็ได้ส่งไฟให้นบหน่อยอะ
เอาชิบหาย
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
ไหนเหรอ
เหนื่อยมาก
แนะนำตัวหน่อยครับ
สิงหนาท
สิงหานาถเป็นไงบ้างครับเลซิจีวันนี้
ครับ Very good.
เบลลิเกอร์
Very good.
วันนี้อยู่ในซีนของ
ต้นไม้
เอส เอ็ม แอล ดี
ธรรมชาติ ลองใหม่นะแรงทีใหม่นะหนึ่งสอง action แรงทีใหม่
เดี๋ยวรอดู MV Reload นะครับผม เลซิจี เอส เอ็ม แอล ดี สิงหานาถ เจมส์จิมมี่ แล้วก็ ซี เอ็ม รอดูได้เลยนะ YouTube เร็วๆนี่แหละ น่าจะได้น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอน แต่ก็ Behind the Scene น่าจะ มีมาให้ดูเรื่อยๆ Peace.